JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 1559 การลุกขึ้นสู่ความท้าทาย สวรรค์ที่ภาคภูมิใจกำลังท้าทายมหาปุโรหิตโดยตรงและแม้ว่าเธอจะโกรธมากกว่านี้เธอก็จะยอมรับมัน เห็นได้ชัดว่ามันเกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีและผลประโยชน์ส่วนตัวของเธอทุกคนต่างมองด้วยสายตาที่เบิกกว้างหากมหาปุโรหิตต้องการโชคชะตาเธอจะต้องต่อสู้กับสวรรค์ที่ภาคภูมิใจและเอาเขามาเป็นอุปสรรค อย่างไรก็ดีมหาปุโรหิตหญิงตกตะลึงที่เห็นสวรรค์ที่ภาคภูมิใจเผชิญหน้ากับเธอด้วยความสงบเช่นนั้น โดยปกติแล้วแม้ว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจจะแข็งแกร่งกว่าที่ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นแต่เขาก็ยังคงไม่สามารถชนะในการต่อสู้กับมหาปุโรหิตมหาปุโรหิตเป็นปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนดังนั้นหากไม่แตะต้องชะตากรรมของราชวงศ์กลางสวรรค์ที่ภาคภูมิใจก็ไม่เหมาะกับเธอ ทว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจได้กล่าวอย่างเจาะจงว่าเขาจะไม่ใช้โชคชะตาในการต่อสู้ ข้อเท็จจริงที่ว่าเขายังคงมั่นใจในชัยชนะบ่งบอกว่าเขามีบางอย่างอยู่ในแขนเสื้อของเขา มหาปุโรหิตหญิงไม่ใช่ประเภทที่จะประเมินศัตรูต่ำไปเธอรู้ว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจไม่ใช่คนโง่และเขาจะไม่ทิ้งชีวิตของเขาไปเห็นได้ชัดว่าเขามีอาวุธลับและเป็นอาวุธที่ทรงพลัง น่าเสียดายที่เธอไม่รู้ว่ามันคืออะไรในขณะที่เธอประหม่าอย่างมากเธอไม่สามารถปล่อยให้มันแสดงออกมาสวรรค์ที่ภาคภูมิใจท้าทายเธอและถ้าเธอต้องการเป็นจักรพรรดินีไม่มีทางที่เธอจะยอมแพ้จากการทดสอบเช่นนี้ เธอหัวเราะอย่างเต็มที่เธอกล่าวว่าเด็กรุ่นใหม่มักจะหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองประทับใจได้เสมอทำได้ดีมากสวรรค์ที่ภาคภูมิใจทำได้ดีหลายปีมาแล้วที่ไม่มีใครกล้าท้าทายข้า ข้าอยู่ยงคงกระพันมาหลายชั่วอายุคนแล้วในความเป็นจริงนับตั้งแต่ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่สิ้นพระชนม์ข้าไม่พบคนที่คู่ควรกับข้าแม้แต่คนเดียวอย่างไรก็ตามเจ้ารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจากการที่เจ้าท้าทายข้าใช่ไหมสวรรค์ที่ภาคภูมิใจความตายของเจ้าอย่างไรก็ตามมัชฌิมาที่ภาคภูมิใจคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ทำไมเขาไม่อยู่ที่นี่ พ่อของข้าซ่อนตัวอยู่ในขณะที่เขาสร้างสมบัติวิเศษอันทรงพลังเขาให้อำนาจเต็มแก่ข้า ดังนั้นสำหรับความตั้งใจและจุดประสงค์ทั้งหมดข้าคือจักรพรรดิแห่งราชวงศ์กลางเขายิ้มอย่างชั่วร้ายผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้จะได้ครองอาณาจักรมหาปุโรหิตหญิงชั้นสูงแต่จะเป็นใครนั้นเจ้าแน่ใจจริงๆหรือว่าจะฆ่าข้าได้ มหาปุโรหิตลุกขึ้นยืนมีใครคัดค้านไหมเธอถามพลางมองไปรอบๆไม่มีที่นี่ปรมาจารย์ตูกูและหยางจักรวาลกล่าวพวกเขารู้ว่าเรื่องนี้หลุดออกจากการควบคุมแล้วพวกเขาทำนายได้อย่างไรว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจจะเคลื่อนไหวเช่นนี้แน่นอนพวกเขาอนุมัติด้วยความจริงใจทั้งหมด พวกเขาจะยินดีหากสวรรค์ที่ภาคภูมิใจและมหาปุโรหิตที่ต้องจบลงด้วยความอ่อนแอและบาดเจ็บ แม้แต่หยางเจ้าแห่งความว่างเปล่าซึ่งเป็นผู้สนับสนุนของมหาปุโรหิตตั้งแต่แรกก็ยังอยากจะนั่งบนยอดเขาและดูเสือต่อสู้กันแล้วค่อยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เมื่อพวกมันหมดแรงสำหรับหยุนไหหลานเธอมีสีหน้าแปลกๆบนใบหน้าของเธอเมื่อเธอตระหนักว่าเธอไม่สามารถทำอะไรกับสถานการณ์นี้ได้แม้แต่นางก็ไม่คิดว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจจะทำเช่นนี้ เธอรู้ว่าอาจารย์ของเธอน่ากลัวเพียงใดแต่สวรรค์ที่ภาคภูมิใจก็ท้าทายเธอโดยไม่คาดคิดในการต่อสู้เห็นได้ชัดว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจมีไพ่ตายและทำให้หยุนไหหลานกังวลว่ามันคืออะไร ข้าเห็นด้วยอย่างยิ่งชายชราที่นั่งอยู่ใกล้มหาปุโรหิตกล่าวข้าคือสังฆราชแห่งจักรวาลและข้าสนับสนุนข้อเสนอของมหาปุโรหิตให้เป็นจักรพรรดินีดังนั้นข้ายอมรับว่าเธอจำเป็นต้องยอมรับความท้าทาย ระดับพลังจิตของผู้เฒ่าทำให้เขาเกือบถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนเห็นได้ชัดว่าคำพูดของเขามีน้ำหนักมากและการปรากฏตัวอย่างกระทันหันและการรับรองของเขาทำให้ผู้คนมากมายสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว หลายปีก่อนเมื่อผู้นำผู้ยิ่งใหญ่รวมโลกทวยเทพเข้าด้วยกันมีคนชราบางคนที่ปฏิเสธที่จะยอมรับอำนาจของเขาและหลบซ่อนตัวพวกเขาล้วนแต่เป็นคนที่มีตัวตนอยู่ก่อนโลกทวยเทพและใกล้จะถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนแล้วแน่นอนว่านั่นทำให้พวกเขาเป็นภัยคุกคามต่อองค์จักรพรรดิ ในที่สุดเขาก็ออกคำสั่งให้พวกเขาตามล่าและสังหารแม้ว่าพวกเขาส่วนใหญ่จะถูกสังหารแต่ก็มีเพียงไม่กี่คนที่รอดชีวิตและยังคงซ่อนตัวอยู่ในความโกลาหลปฐมกาลตลอดเวลา เห็นได้ชัดว่าผู้คนที่ผู้นำจักรพรรดิล้มเหลวในการฆ่านั้นน่าเกรงขามอย่างยิ่งและหนึ่งในนั้นคือปรมาจารย์แห่งจักรวาล ความจริงที่ว่าปรมาจารย์แห่งจักรวาลอยู่ที่นี่ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ในปัจจุบันหวาดกลัวแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนแต่เขาก็ฝึกฝนการบ่มเพาะมาเป็นเวลาหลายพันล้านปีและด้วยเหตุนี้จึงเห็นได้ชัดว่าแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนได้ ข้าลงมติว่าใช่ด้วยปรมาจารย์อีกคนพูดพร้อมกับลุกขึ้นยืนข้าคือราชาแห่งหมอกมืดและข้าก็เห็นด้วยว่าการต่อสู้ควรเกิดขึ้นที่นี่และเดี๋ยวนี้มหาปุโรหิตหญิงอยู่ยงคงงกระพันแม้ในสมัยโบราณและไม่มีใครในปัจจุบันที่คู่ควรกับเธอใครก็ตามที่เอาชนะเธอได้จะได้รับการสนับสนุนจากเราในการประมูลเพื่อเป็นผู้นำราชาแห่งหมอกมืดผู้คนเริ่มตะโกนด้วยความตกใจเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่องค์จักรพรรดิตัดสินประหารชีวิต ผู้เฒ่าผู้แก่เหล่านี้เริ่มพูดขึ้นและพวกเขาก็เข้าร่วมโดยผู้คนที่ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อแต่ผู้ที่สนับสนุนมหาปุโรหิตได้รับชัยชนะ บอกตามตรงว่าไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ได้ มหาปุโรหิตหญิงจำต้องเคลื่อนไหวเกรงว่านางจะสูญเสียความน่าเชื่อถือทั้งหมด สร้างสนามประลอง ปรมาจารย์จำนวนนับไม่ถ้วนนำเสนอชะตากรรมของทั้งสามราชวงศ์เพื่อสร้างเวทีการต่อสู้ขนาดใหญ่มันแข็งแกร่งมากจนแม้แต่ปรมาจารย์ที่ไร้ค่าเพียงครึ่งเดียวก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับพื้นผิวของมันได้อย่างง่ายดายและมันถูกปิดสนิทเพื่อไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งในการต่อสู้ได้นอกจากนี้ยังตัดสวรรค์ที่ภาคภูมิใจออกจากชะตากรรมของราชวงศ์กลาง นอกจากนี้มีการกำหนดกฎว่าใครก็ตามที่ต้องการได้รับการพิจารณาว่าเป็นผู้ชนะจะต้องอยู่บนแท่นจนกว่าจะไม่มีผู้ท้าชิงอีกต่อไป ผู้นั้นก็จะได้เป็นจักรพรรดิ หยางชีสังเกตว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น จากตำแหน่งของเขาที่มีมุมมองอันไร้ขอบเขตของจักรวาลแห่งโลกทวยเทพเขานั่งอยู่ที่นั่นเพื่อกลืนกินห้องโถงแห่งสวรรค์และฝึกฝนการฝึกฝนของเขาต่อไปไม่มีใครสามารถแอบโจมตีเขาได้เนื่องจากโชคชะตาตามคำสั่งของเขานั้นยิ่งใหญ่เกินไปในความเป็นจริงมันทรงพลังมากขนาดที่แม้แต่มหาปุโรหิตหญิงยังถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหากเธอท้าทายมัน ย้อนกลับไปในช่วงสงครามเธอใช้อนุสาวรีย์ไร้ความตายเพื่อหยุดยั้งกองทัพของหยางฉีแต่นั่นคงเป็นไปไม่ได้แล้วในตอนนี้ที่จักรวรรดิจอมปราชญ์ได้รับประโยชน์จากมหาสมุทรแห่งศรัทธาขององค์ราชันและนั่นไม่ได้พูดถึงการเพิ่มลัคนาทั้งหมดด้วยผลกำไรทั้งหมดเมื่อเร็วๆนี้ตุลาการจอมปราชญ์ตอนนี้มีจำนวน400ล้านคนและพวกเขายังคงเพิ่มจำนวนมากขึ้น ดูเหมือนว่าไม่ช้าก็เร็วพวกเขาจะถึงระดับพันล้านและตุลาการจอมปราชญ์นับพันล้านจะเป็นพลังที่อยู่ยงคงกระพันอย่างแน่นอน ถึงอย่างนั้นหยางฉีก็ยังคงเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ตอนนี้ภัยคุกคามเดียวที่เป็นไปได้สำหรับเขาคือมาจากสามราชวงศ์ที่มีประชากรจำนวนมหาศาลและถ้ามีใครสามารถรวบรวมพวกเขาและรวมพลังของพวกเขาได้จริงๆก็เป็นไปได้ที่จะโจมตีเขาถึงตายได้ นอกเหนือจากพวกเขาแล้วหยางฉีก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแม้ว่าราชาแห่งเทพมังกรคชสารหรือองค์จักรพรรดิจะกลับมา หยางฉีเฝ้าดูเหล่าผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนแอบเข้าไปในสามราชวงศ์ทำให้โชคชะตาของพวกเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหตุผลหลักที่เขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อราชวงศ์ในตอนนี้ก็คือเขากังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากอำนาจของพวกเขาถูกเพ่งเล็ง สำหรับตอนนี้เขาค่อนข้างจะรอจนกว่าจะถึงระดับกึ่งไร้ตัวตน นอกจากนี้ลัคนาของเขายังอ่อนแอในแผนการใหญ่ ดังนั้นหากพวกเขามีส่วนร่วมในการต่อสู้ครั้งใหญ่มันจะเป็นการนองเลือด เขาต้องการให้เวลาพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นในขณะเดียวกันอาณาจักรของเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ขณะที่เขามองเข้าไปในสามราชวงศ์ในที่สุดเขาก็มาถึงจุดที่วิสัยทัศน์ของเขาไม่สามารถทะลุทะลวงได้นั่นคือตอนที่เขาลืมตาขึ้นแม้แต่ชะตากรรมของทั้งสามราชวงศ์ก็ไม่สามารถหยุดเขาจากการทำเช่นนั้นได้ ตอนนี้เขาสามารถเห็นได้ว่าชะตากรรมของทั้งสามอาณาจักรนั้นวุ่นวายและด้วยเหตุนี้ไม่มีที่ใดใกล้เคียงกับระดับของโลกนิรันดร สวรรค์ที่ภาคภูมิใจกำลังจะต่อสู้กับมหาปุโรหิตหญิงหยางฉีถูกล่อลวงให้พยายามแทรกแซงแต่ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจต่อต้านหากเขาถูกค้นพบมันอาจนำไปสู่ผลร้าย แผนการและแผนการจะไม่ส่งผลดีใดๆในตอนนี้เขาต้องทำอย่างเปิดเผยและให้ทุกคนเห็นเมื่อเขาบดขยี้ศัตรูให้สิ้นซากอำนาจของอาณาจักรของเขาก็จะมั่นคงตลอดไป ข้าอยากรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะจบลงอย่างไรสวรรค์ที่ภาคภูมิใจจะต้องวางแผนที่จะใช้แก่นแท้ของโลกเทพเจ้าข้าสงสัยว่าเขากลืนกินสุสานอันยิ่งใหญ่และหลอมรวมราชาผู้สังหารอมตะหรือไม่ข้าสงสัยมันถ้าเขาฆ่าและหลอมรวมราชาผู้สังหารอมตะเขาจะบรรลุถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนแล้ว ขณะที่เขาเฝ้าดูเขาให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับความผันผวนของแก่นแท้ของโลกเทพเจ้า แก่นแท้นั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่มันไม่สามารถต่อสู้กับผู้คนโดยตรงได้ต้องจัดการตัวแทนให้ทำเช่นนั้นและอย่างชี้หวังว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจจะเปิดเผยความลับบางอย่าง ตอนที่ 1560 พลังแห่งสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจ สวรรค์ที่ภาคภูมิใจยืนอยู่บนแท่นและเฝ้าดูมหาปุโรหิตลอยมาหาเขาเสื้อผ้าที่เป็นคลื่นของเธอดูเหมือนจะเชื่อมต่อกับความว่างเปล่าและทำให้ทั้งสวรรค์และโลกสั่นสะเทือนรอบตัวเธอขณะที่เธอเคลื่อนไหว ทุกคนสามารถบอกได้ว่ามหาปุโรหิตกำลังโกรธจัดและสาบานกับตัวเองว่าเธอจะต้องฆ่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจทันที การที่เขาแย่งชิงราชบัลลังก์กับเธอถือเป็นเรื่องน่าขายหน้าแม้กระทั่งพฤติกรรมกบฏท้ายที่สุดแล้วเธอเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่แม้แต่คนในยุคของเทพสูงสุดก็ไม่กล้าที่จะท้าทายที่เลวร้ายที่สุดคือสวรรค์ที่ภาคภูมิใจเป็นคนนำการต่อสู้มาสู่เธอโดยพื้นฐานแล้วเขาต้องตายไม่มีที่ว่างสำหรับความเมตตา เจ้าต้องการจะฆ่าข้าจริงๆใช่ไหมมหาปุโรหิตหญิงชั้นสูงสวรรค์ที่ภาคภูมิใจพูดขณะที่ยืนนิ่งไม่ขยับเขยื้อนแต่ด้วยรอยยิ้มไร้กาจบนใบหน้าที่ทำให้เขาดูเหมือนเสือที่จ้องเขม็งแกะอ้วนดูเหมือนว่าเขาพร้อมที่จะโจมตีจนดูราวกับว่าเขาไม่รู้สึกกดดันเลยแม้แต่น้อย ถูกต้องสวรรค์อันน่าภาคภูมิใจแต่ยังไม่สายเกินไปที่เจ้าจะยอมแพ้ในการต่อสู้ข้าไม่แน่ใจว่าอะไรทำให้เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้แต่เจ้าก็ไม่ใช่ปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนและเจ้าก็ไม่มีโชคชะตาให้ต้องเผชิญทางเดียวที่การต่อสู้นี้จะจบลงด้วยความตายของเจ้าอย่างไรก็ตามหากเจ้าคุกเข่าและมอบการควบคุมราชวงศ์กลางข้าจะไว้ชีวิตเจ้าแต่ถ้าเจ้าดื้อรั้นที่จะทำในสิ่งที่ผิดมันจะสายเกินไป มหาปุโรหิตเจ้าไม่รู้หรือว่าพูดกับข้าแบบนั้นจะทำให้แก่นแท้ของโลกเทพเสื่อมเสียตอนนี้พวกเขาถูกขังไว้ด้วยกันในเวทีการต่อสู้สวรรค์ที่ภาคภูมิใจก็ไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องปิดบังอะไรเจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะเข้าร่วมการต่อสู้ทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางชนะ เมื่อครู่เจ้าพูดว่าอะไรนะมหาปุโรหิตตะโกนออกมาใบหน้าของเธอล้มลงแก่นแท้แห่งโลกทวยเทพงั้นเหรอเจ้าหมายความว่าอย่างไร ข้าเป็นตัวแทนของแก่นแท้ของโลกเทพเจ้าหยางฉีได้กลายเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ต่อโลกแห่งเทพเจ้าซึ่งข้าแน่ใจว่าเจ้าเข้าใจอย่างถ่องแท้โลกของเทพเจ้าต้องการพลังงานโกลาหลปฐมกาลเพื่อที่จะเติบโตและเมื่อมันเต็มมันจะบรรลุความก้าวหน้า แต่แล้วหยางฉีก็ปรากฏตัวขึ้นและสร้างโลกนิรันดรของเขาตอนนี้เขาเริ่มใช้พลังงานโกลาหลปฐมกาลในการแข่งขันโดยตรงกับโลกแห่งเทพเจ้าไม่เพียงแค่นั้นเขาเพิ่งได้รับร่างของลัคนาที่โลกทวยเทพไม่สามารถรักษาไว้ได้แก่นแท้ของโลกแห่งเทพไม่มีความอดทนอีกต่อไปและเรียกร้องให้ข้าฆ่าเขา ข้าแค่สูดหายใจเข้าไปแล้วข้าก็จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับโลกแห่งเทพเจ้า เขาเอนศีรษะไปข้างหลังและหัวเราะอย่างเต็มที่เมื่อการแสดงสีหน้าไม่น่าดูปรากฏขึ้นบนใบหน้าของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น แค่คำว่าแก่นแท้ของโลกเทพก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ยอดฝีมือหลายคนตกตะลึงด้วยความหวาดกลัวท้ายที่สุดผู้เฒ่าหลายคนรู้ว่าแก่นแท้ของโลกเทพเจ้าเคยสร้างบาดแผลร้ายแรงให้กับองค์จักรพรรดิ แก่นแท้ของโลกเทพมหาปุโรหิตพึมพำและสีหน้าของเธอก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็วตอนนี้ข้าเข้าใจนั่นเป็นเหตุผลที่เจ้ารู้สึกว่าเจ้าสามารถท้าทายข้าได้น่าเศร้าที่เจ้าทำผิดพลาดครั้งใหญ่บางทีแก่นแท้ของเทพเจ้าโลกอาจสนับสนุนเจ้าในฐานะตัวแทนของมัน แต่การต่อสู้ครั้งนี้จะลงเอยที่ฐานการบ่มเพาะจริงๆถ้าข้าฆ่าเจ้าข้าจะเป็นตัวแทนความแข็งแกร่งเป็นสิ่งเดียวที่สำคัญเมื่อต้องช่วยโลกแห่งเทพกำจัดหยางฉี หยางฉีมีผนึกกองทัพเทพและหยกมหาตามะและเขาได้รวมมันเข้าด้วยกันเขากำลังกลืนกินห้องโถงแห่งสวรรค์และเมื่อเขาทำสำเร็จเขาจะสามารถโจมตีโลกเทพเจ้าได้อย่างรุนแรงและข้าเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยโลกเทพจากเขาได้เจ้าอวดดีเกินไปสำหรับความดีของเจ้าเอง บูม แม้ว่าคำพูดจะออกจากปากของมหาปุโรหิตแต่จู่ๆสวรรค์ที่ภาคภูมิใจก็สั่นสะท้านและแก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้าก็เริ่มแผ่ออกมาจากเขาด้วยพลังอันมหาศาล สวรรค์ที่ภาคภูมิใจพูดอย่างเย็นชาว่าช่างเป็นความคิดที่ฉลาดมหาปุโรหิตไม่เลวเลยไม่เลวเลยเจ้ากำลังพยายามลดทอนการตัดสินใจของโลกเทพที่จะอวยพรข้าน่าเสียดายสำหรับเจ้าเจ้าจะไม่มีโอกาสดึงสิ่งนั้นออกมาเตรียมเผชิญหน้ากับสุดยอดทักษะของข้า10จักรวาล บูม จักรวาลทั้ง10ปรากฏขึ้นเบื้องหลังสวรรค์อันน่าภาคภูมิใจในอดีตพวกเขาตายไปแล้วและไร้ชีวิตชีวาแต่ตอนนี้พวกเขาได้รับพลังจากแก่นแท้ของโลกเทพเจ้าพวกเขากลายเป็น10ร่างอวตารที่ทรงพลังซึ่งแต่ละร่างมีลักษณะจักรวาลที่แตกต่างกันและพวกเขาทั้งหมดก็โจมตีมหาปุโรหิตหญิงด้วยฤทธิ์อันรุนแรง10จักรวาล มหาปุโรหิตสะบัดแขนเสื้อทักษะแห่งสวรรค์ไร้ความตาย เธอยื่นมือออกมาจากส่วนลึกของแขนเสื้อดูดพลังงานที่สำคัญทั้งหมดในบริเวณนั้นมาไว้ที่ฝ่ามือของเธอและทิ้งไว้ในสุญญากาศเป็นผลให้รัศมีของ10จักรวาลถูกล็อกเข้าที่ เจ้ามีฐานการฝึกฝนที่ทรงพลังสวรรค์ที่ภาคภูมิใจและโคลนเหล่านั้นที่สร้างขึ้นโดย10จักรวาลของเจ้านั้นน่าประทับใจมาก โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาเป็นเจ้า10ฉบับที่อย่างไรก็ตามเจ้ายังไม่เข้าใจความแตกต่างมากมายระหว่างเจ้ากับข้าไม่มีทางที่เจ้าจะสู้คนอย่างข้าได้เธอหัวเราะเบาๆก้าวไปข้างหน้าดูเหมือนเทพปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวขณะที่เธอพูดต่อก้าวเท้าแห่งคำอธิษฐาน หวด มันเหมือนกับว่าคำอธิษฐานของผู้คนนับไม่ถ้วนถูกรวบรวมโดยมหาปุโรหิตหญิงและกลายเป็นการโจมตีครั้งใหญ่จากนั้นจึงพุ่งไปที่สวรรค์อันน่าภาคภูมิใจ ทันใดนั้นผู้ชมได้เห็นภาพนิมิตของมหาปุโรหิตนำหมู่ทวยเทพมาถวายเครื่องบูชาและอธิษฐานและพลังที่บดบังผืนดินอันน่าพิศวงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถป้องกันได้ ความเร็วพลังและความยิ่งใหญ่ของการโจมตีครั้งนี้เกินคำบรรยายและพลังของมันก็ครอบคลุมสนามรบทั้งหมดทำให้แน่ใจว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ การโจมตีโดยมหาปุโรหิตหญิงครั้งนี้มีจุดประสงค์อย่างชัดเจนเพื่อสังหารสวรรค์ที่ภาคภูมิใจในทันที ด้วยความโกรธของเธอเธอใช้การโจมตีที่ดึงพลังอธิษฐานของกองทัพเทพเจ้าโบราณซึ่งเป็นสิ่งที่เธอสามารถใช้เพื่อต่อต้านแม้แต่เทพสูงสุด สวรรค์อันน่าภาคภูมิใจวิชากำปั้นนี้เป็นสิ่งที่ข้าเตรียมมาเป็นเวลาหลายพันล้านปีเพื่อใช้ต่อสู้กับองค์จักรพรรดิหากข้าต้องทำมันจะฆ่าท่านผู้นำเองถ้าเขาถูกมันโจมตีดังนั้นท่านจะต้องตายอย่างแน่นอนดูเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถหลบเลี่ยงหรือปิดกั้นได้ สิ่งนี้จะไม่เป็นไปด้วยดีหยางฉีกล่าว อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาหมายถึงคือสิ่งต่างๆไม่เป็นไปด้วยดีสำหรับมหาปุโรหิตหญิงเห็นได้ชัดสำหรับเขาว่าสวรรค์ที่ภาคภูมิใจกำลังใช้อำนาจของมหาปุโรหิตหญิงระดับสูงในฐานะปรมาจารย์กึ่งไร้ตัวตนเพื่อประโยชน์ของตัวเขาเอง เจ้าต้องรออีกสักหน่อยราชาผู้สังหารอมตะหยางฉีพึมพำท้ายที่สุดเขาไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ บูม กำปั้นของมหาปุโรหิตกระแทกเข้าที่อกของสวรรค์ที่ภาคภูมิใจสร้างความตกตะลึงให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากดูเหมือนว่าใครก็ตามที่ถูกมันโจมตีจะถูกกำจัดออกไปโดยสิ้นเชิงแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทำอะไรกับสวรรค์ที่ภาคภูมิใจ ทันใดนั้นสุสานอันยิ่งใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังสวรรค์ที่ภาคภูมิใจและได้ยินเสียงแตกเมื่อพลังของการโจมตีพุ่งเข้าใส่มันเจาะเข้าไปข้างในเพื่อโจมตีราชาผู้สังหารอมตะ เสียงคำรามแห่งความโกรธเกรี้ยวดังขึ้นจากราชาผู้สังหารอมตะ มหาปุโรหิตเจ้าปัญญาอ่อนเจ้ากำลังโจมตีข้าอากกพลังทำลายล้างของการโจมตีกลืนกินราชาผู้สังหารอมตะและสุสานอันยิ่งใหญ่เริ่มหดตัวลงเจตจำนงแห่งสวรรค์อันน่าภาคภูมิใจอมมันเอาไว้และรัศมีของแผนที่ราชันหมื่นโลกก็เริ่มไหลออกมา สวรรค์ที่ภาคภูมิใจหัวเราะอย่างบ้าคลั่งขณะที่ราชาผู้สังหารอมตะเงียบไปดูเหมือนจะหายไปอย่างไรก็ตามมันยังเป็นไปได้ที่จะตรวจพบพลังงานที่สำคัญของเขาบนสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจ สวรรค์ที่ภาคภูมิใจได้หลอมรวมเขาด้วยพลังการโจมตีของมหาปุโรหิตและเมื่อถูกโจมตีหนักพอการป้องกันของราชาผู้สังหารอมตะก็พังทลายลงจนถึงจุดที่สวรรค์ที่ภาคภูมิใจสามารถรวบรวมวิญญาณของเขาและใช้มันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง กึ่งไร้ตัวตนในที่สุดข้าก็หลอมรวมราชาผู้สังหารอมตะวะ5555 ตอนนี้สวรรค์ที่ภาคภูมิใจที่เย่อหยิ่งจนเกินทนกำลังระเบิดพลังออกมาในเวลาเดียวกันแก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้าก็กลายเป็นเหมือนฝูงมังกรที่โอบรอบตัวเขาพลังงานที่สำคัญในพื้นที่แตกเป็นเสี่ยงเมื่อเขาก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมของเขาจากนั้นความผันผวนของพลังของเขาก็หายไปความเป็นพระเจ้าของเขาหายไปร่างกายของเขาหายไปทุกอย่างเกี่ยวกับเขากลายเป็นความว่างเปล่า นี่คือระดับกึ่งไร้ตัวตน แผนการของสวรรค์ที่ภาคภูมิใจประสบความสำเร็จ เขาใช้พลังเฮือกสุดท้ายเพื่อกลืนกินผู้นำแห่งความยุติธรรม หยางชีหายใจออกช้าๆเมื่อเขาเห็นสวรรค์ที่ภาคภูมิใจถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนเขารู้ความจริงราชาผู้สังหารอมตะยังไม่ตายในช่วงเวลาสุดท้ายเขาเข้าสู่สถานะของการดำรงอยู่ที่ยากจะเข้าใจซึ่งแม้แต่สวรรค์ที่ภาคภูมิใจก็ไม่สามารถรับรู้ได้แต่หยางฉีรู้ทันราชาผู้สังหารอมตะคงไม่ใช่ราชาผู้สังหารอมตะหากเขาสังหารได้ง่ายขนาดนั้น ตอนนี้สวรรค์ที่ภาคภูมิใจเป็นกึ่งไร้ตัวตนแต่ราชาผู้สังหารอมตะซ่อนตัวอยู่ในตัวเขารอจังหวะที่เหมาะสมเพื่อโจมตีมนุษย์ เนื่องจากหยางฉีได้แต่งตั้งราชาผู้สังหารอมตะเป็นที่ปรึกษาของจักรพรรดิเขาจึงเชื่อมโยงกับชะตากรรมของจักรวรรดิจอมปราชญ์ด้วยเหตุนี้หยางฉีจึงสัมผัสได้ว่าเขาไม่ได้จากไปเขาอยู่ในสภาพที่เหนือกว่าแม้แต่เนวาสัญญาณสยานยตนะแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นว่างเปล่า เมื่อถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนแล้วสวรรค์ที่ภาคภูมิใจก็ก้าวไปข้างหน้าและคว้ากำปั้นของมหาปุโรหิต ขอบคุณท่านมากมหาปุโรหิตการโจมตีของเจ้าเป็นสิ่งที่ข้าต้องการในการจัดการกับราชาผู้สังหารอมตะข้าไม่มีทางไปถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนได้หากไม่มีเจ้าตอนนี้ข้าสามารถแสดงให้เจ้าเห็นว่าข้าสามารถทำอะไรได้บ้างข้าจะทำให้แน่ใจว่าเจ้าถูกฝังอยู่ในแก่นแท้ของโลกเทพเจ้า สวรรค์ที่ภาคภูมิใจรู้สึกยินดีอย่างแท้จริงเพราะเขาคงไม่ประสบความสำเร็จหากปราศจากช่วงเวลานี้อย่างที่เคยเป็นมา ตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าเขาสามารถเอาชนะมหาปุโรหิตหญิงและควบคุมทั้งสามราชวงศ์ได้ในไม่ช้าเขาจะกลายเป็นบุคคลที่มีอำนาจเหนือกว่าในโลกเทพเจ้า เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ